มาครับผมสำหรับใครที่กำลังมองรถกระบะ 4 Wheel ไว้ใช้งานนะครับ จะใช้ไว้ลุยสวน หรือว่าลุยทางออฟโรดนะครับ และอยากได้รถในราคาที่ประหยัด คันนี้ก็น่าเล่นอีกคันนึงนะครับผม กับเจ้า ISUZU D-Max ปี 2002 คันนี้นะครับ เราไปดูรายละเอียดตัวรถกันคร่าวๆกันเลยนะครับผม โดยเริ่มจากที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะเป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับ หรือที่เรียกกันว่าโคมแบบจานฉายครับ สภาพโคมไฟยังสวยใสสว่างนะครับ ถัดลงมาจะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะครับ สภาพก็อาจจะมีหมองบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับสำหรับกระจกมองข้างและมือจับเปิดประตู คันนี้จะเป็นแบบโครเมียมครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ กระจกรอบคันมีฟิล์มกรองแสงติดตั้งมาให้นะครับผม ตัวหนังสือระบุรุ่น LS ตรงประตูยังอยู่ครบนะครับผม ไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณแก้มข้างนะครับ ในส่วนของล้อคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กมาแล้วนะครับ ยางเป็นยางสภาพดีพร้อมลุยนะครับ สภาพสีรอบคันสวยงามดูดีนะครับผม ตัวถังเป็นตัวถังแบบแคปนะครับผม พื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านท้ายกระบะกว้างขวางครับ สำหรับด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมติดรถ สภาพโครมยังสวยใสไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับผม และตัวหนังสือ ISUZU กับตัวหนังสือ 3.0 ตรงฝาท้ายยังติดอยู่ครบนะครับ สำหรับกระบะท้ายของรุ่นนี้มีแม็กไลเนอร์ติดตั้งมาให้พร้อมบรรทุกนะครับ และมาพร้อมหูยึดสัมภาระ 6 จุดนะครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ เครื่องยนต์ฝาทองหรือเครื่องมังกรทองนะครับผม ขนาดความจุ 3,000 ซีซีครับ คันนี้แปลงเป็นปั๊มสายมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม สามารถเรียกรอบได้ดั่งใจนะครับ แรงตามเท้าเลยครับ สภาพห้องเครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับผม ภายในคันนี้จะได้เป็นโทนสีเทานะครับ ในส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม เป็นเบาะปรับแบบแมนนวล พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 4 จ้านครับ หมุนคล่องจับกระชับมือ เกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ส่วนระบบเกียร์ 4 Wheel จะเป็นสวิตช์แบบปุ่มกด ติดตั้งอยู่บริเวณคอนโซลนะครับ สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบเข็มนะครับ แสดงสถานะต่างๆ ที่จำเป็นได้ครบถ้วนชัดเจนนะครับ ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติ และเลขไมล์คันนี้วิ่งไปแล้วประมาณ 200,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับผม คันนี้เล่มภาษีครบพร้อมโอนนะครับ หากใครกำลังมองรถใช้งานนะครับผม ไว้ลุยหรือใช้ในสวนในไร่นะครับ กับเจ้าคันนี้ราคาเพียง 128,000 บาทนะครับผม สามารถดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม หากท่านใดสนใจ จะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ